น้อมนำสายตาท่านผู้มีเกียรติ มาดูดอกจ้องบาน ที่บ้านนา อันนี้ปอเลี้ยงแม่เลี้ยง มานั่งรอนับสตังค์เนาะครับ <laughs> ดอกจ้องบานนะครับ ทุกท่านครับผมน้อมนำสายตาเชิญทุกท่านมากลางทุ่งนาบ้านดอนลาว ตำบลเจดีคำ อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับมาดูความขยันหมั่นเพียร ของพ่ออุ้ยแม่เฒ่า ถั่วดิน ภาษากลางถั่วลิสงนะครับแรงงาน มาดูครับความขยันหมั่นเพียรดังที่ผมได้กราบเรียนนะครับ ปีนี้ เป็นโชคดีของชาวสวน ถั่วลิสงนะครับ ถังละตัวใดก็ ถังละสองร้อยห้าสิบ ภายในหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาปีนี้แพงที่สุด นะครับทุกครั้งทุกปีก็ห้าสิบบาท ปีที่ผ่านมากี่บาทครับ อืม อ่านะหลายปีที่ผ่านมาห้าสิบบาทชาวสวนไม่ขุดนะครับเหตุผล ไม่คุ้ม ทดโลม คนมันเนาะ คนมันก็จะได้เงินหลายนะครับ เดี๋ยวเรามาพอความมันของคน ความมันของคน นั่น <laughs> ความขยันหมั่นเพียรของชาวนาชาวไร่นะครับ เก็บถั่วลิสงเสร็จแล้วก็จะถึงฤดูปลูก ทำนา ปัดโทโทคนเท่านี่มันเนอะมาพอครับ คนที่ว่าจะทำเงินจริงๆคือ ผู้ชายนะครับสามี นี่ จะดึง เอาไว้ว่าเนาะ ปุดขาดบ่เกี่ยวเนาะ
โอ้ว่าไปคุย
ฮะ ต้องได้ระวังแหละฮะ
โอ้กะ
อ๋อต้องถึงขั้นควัดเอาเนาะ
อืม
เออ
เบื่ออันไปได้ยังอ่ะ
อ๋อ ถ้าว่าปุ๊ดนี่เจ้าของขวัญขาดทุนก็ว่าคนเก็บขาดทุน อ๋อขาดทุนถึงสองนะครับต้องได้พอก้อยกันก่อนเนาะ ต้องปึ่งป้าอาศัยนะครับ วันนี้ถึงสิบกระสอบแล้วเนาะ
สามสิบแล้ว
เออเจ้านี่เป็นมันเนอะสามสี่เจ้าเนี่ยวันนี้เงินหมื่นเข้าบ้านละนี่
สองหมื่นตัวนี้ สามหมื่น
ท่านผู้ฟังผู้ชมครับ ปีนี้ถั่วลิสง ราคาแพงนะ ตั้งแต่เคยปลูกมา ในรอบหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้แหละแพงที่สุด นะครับ หลายปีที่ผ่านมา ห้าสิบบาท ถ้าว่าห้าสิบบาทนี่เจ้าสวนบ่ยอมเก็บเนาะ เหตุผลบ่ยอมเก็บจะได้เพราะว่า เอาไปขายก็ห้าสิบนั่นนะ เก็บห้าสิบขายห้าสิบเจ้าสวน
หลง
อ่า มาพอครับ อูเลียงมันนี่หมู่บ้านผมนี่เนอะมันที่สุดตามที่ผมเคยหันนี่นะ นี่ฮะดอกจองบานนี่บ่ใจอย่างอะที่ดอกจองนี่คือเปิ้นคือเมียอยู่
เนี่ย
ปัดโตโทโลโลเนาะ นะครับมาพอ
หัวมันเลย
งามแต่งามหวานเนาะ อ่า คนมันของบ้านบุญยืนบุญใช้บ้านอย่างทำนี่ ห้องก้อมนะครับที่มานี่
มันลาว
เป็นปี้เป็นน้องกันเนาะ นะครับ ก็หมายความว่าได้จ้าง หวานกันมานะครับแต่ว่าก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆฮือ ถังละสามห้าบาทเนาะ นะครับถังคือถัง บ่ใช่ถังปิ๊บนะครับ ถังสี อ่า เอามือกัน ครับภาษากลางก็ลงแขกนะ
เอามือไปเอายังมาล็อก
<laughs> เออ มันม่วนครับเนอะคนอูแซวเพียกกัน จะได้ก็เมีย ปีหูสองน้องหูหนึ่ง ถังนี่แหละครับเนอะสาวห้าบาท
ร้อยห้าสิบบาท
บ่ใจกล้ามือ ถังนี่กล้ามือกล้าปิดเนาะ สาวห้าบาท ปอกล้ามาซื้อกี่บาทก็ปอ
สองร้อยห้าสิบ
ฮะ ปอกล้าซื้อสองร้อยห้าสิบเข้าสวนไปสองร้อยสลึงนี่ ป้าวันนี้เงินสะพัดแต่นะนี่
น้ำน้อยลำไยกับสะพัดละเนาะ
เออปีนี้ลำไยก็มีอนาคตนะครับ
เอ อดีหมดกูยางเนาะอาจารย์เนาะ โอ้จะไปเก็บลำไยเห็นแล้วปีหน้านะ
อ่า
อืม
เก็บไปเก็บมาร้องเพลงตัวพองบดีว่ะ
พุ่นน่ะไปถอนน่ะซ้อนน่ะ
ฮะมา
พุ่นน่ะ
ไหน
ยิงถอนน่ะ
อ่ายิงถอนมาซอเอามา ฮะ
พุ่นพุ่น เออซ้อพุ่นขนาดน่ะ เอาได้
ถอนมาซอเอาซอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าซอ อ่าวันนี้
จ้างเจ้าจะไปว่าเจ้าเจ้าชอบจีจ้างเจ้าลืมไม่บ้านกูเนี่ย
อ่านแถมเหมาะ
ไม่ได้เอามาตัวเนี่ย
อ่า
เจ้าลืมไม่ลืมบ้าน
เออ เออสำหรับเจ้านี่นะครับ เปิ้นเอาแรงงานมาเองเนาะ แหละ เอาแรงงานมาเองแหละ
เจ้ามาช่วย
เออเอาแรงงานมาช่วยนะฮะ คน จะต้องขยับเห็นน้อยกะ
ครับให้ดินมันออกหน่อยครับ
อ๋อถ้าบดินออกบ่ได้
มันหมูปิดมันจะลำบากครับ
อ๋อหมูปิดลำบากจะต้องสะบัดเห็นน้อยเนาะ ถ้าเขาบ่สะบัดเนี่ยเขาได้น้ำหนักบ่ดีว่ะ ฮะ
ครับชื่อบ่ดี
คนซื้อเขาก็จัดลวกกันเนาะ เออ นึกว่าเขาเอาดินผสมพองบ่ใจแหละ แบบถ้าเป็นขิงนี่ได้เนาะ ขิงนี่บ่เกี่ยว ขิงเป็นติดขิงนุ่ม งาม หูงามตาเนอะครับเนอะท่านผู้ฟังผู้ชมครับ ท่านมีเวลาว่างจะมาทั้งตำบลเจดีย์คำมาพอความขยันมันเพียรเนอะครับเนอะแม่หญิงก็มันปอใจก็ขยัน นะครับ สตางค์นี่บ่ฮู้จะเอาเก็บไปที่ไหนแล้วนะครับช่วงนี้ครับมีแต่ได้กับได้ ฮะ มีแต่ได้กับได้ครับ สำหรับเจ้านี่ เจ้าของเปิ้นก็เตรียมไปฝากแบงค์แล้วนะครับ อ่า <laughs> ครับมันมันต้องได้เนาะสอง สองแสนได้เนาะ ได้นะครับก็ยินดียินบานตัว นะฮะ
ยังพูดถึงปั้นหนึ่งสามแสน
โดเออเป็นเกิงล้านเนาะ ปาโทโทนี่นะเนาะใครใครได้วิชาปลูกมาถั่วดินนะครับเนอมาตั้งบ้านเจดีย์คำ อำเภอเจียงคำจังหวัดพะเยา ถั่วดินที่จากแหล่งนี้นะครับส่งไปทั่วประเทศไทย ไปจีนนะครับท่าน บันแน่นะครับคณะที่ท่าน ตักถั่วดินใส่อาหาร อาจจะกินณจุดนี้ก็ได้นะครับจุดนี้ดีที่สุด อืม บ่ใจว่าผมขี้โม้เนอะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้แกรายการบ่านวยกั๊กจิมครับผม โอ้ไปไปมามาอันพึ่งมันจะมาคบแก้มนะครับเรา อันพึ่งนี่ก็ได้หรือมึงเฮ้ย ฮะ ก็ว่านี่นะฮะ นอ
แต่ว่าน่ะเนาะมันปลูกใหญ่ดีแต่เนาะ
แต่ว่าดีกว่านี่แหละ ผูกจะงามกว่านี่เนาะ เอาละดอกจองมาละจองใหญ่จองหวาน จองใหญ่นี่เป็นเงินใหญ่ตัวแอนเนาะนะครับ
ใหญ่
<laughs> จองใหญ่นะ
ใหญ่นี่นะ
จองใหญ่เงินใหญ่ตัวฮะ
ชื่อช่องหยัง
YouTube ดูดูกันจิมเนอร์ มามาดูตอนเงินไหล ยามบ่าย เงินไหลมาเทมา ดอกจ้องบานสวยสีแดงขาวน้ำเงินเหลืองแดง อันอีอีป้อวันนี้ ก็เอาเงินเข้าบ้านพันหนึ่งเนาะ วันละพันนะใจละถ้าว่าต่ำกว่าพันนี่มันหายใจบ่สะดวกเนาะ เข้าใจละปิ๊กไปบ้านเมียจม <laughs> ก็ได้รับความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณ